ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ผมวุฒิพรานหม่องครับวันนี้เราจะมาชม ได้ของเล่นมาใหม่ครับนี่ครับ Apple Watch Series เจ็ด ครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยครับ นี่ เดี๋ยวเราไปแกะชมกันครับว่าข้างในเป็นยังไงครับอันนี้ตัว Nike นะครับตัว Nike กล่องจะเป็นสีดำนะครับ เพิ่งได้มาครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับผมก็ไม่เคยใช้ครับเพิ่ง เพิ่ง เอามาหัดทดลองใช้ครับ ไปครับไปชมกันครับ ถึงนู่นน่ะโอ้ โอ้แขนหักครับ
ทีมงานหาของ ที่ร่างก็มอง
คะยอคะแย
เรื่องแย่
อันนี้ก็ได้มาใหม่ๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้วยกันครับข้างในมีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้าง วันนี้วันที่ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกสี่นะครับ เพิ่งได้มาครับเมื่อกี้นี้ครับ เปิดมาดีไซน์ก็แกะมาง่ายครับมันก็เป็นแค่ กระดาษล็อกกันไว้แล้วก็เปิดออกมาให้ครับ จะมีสองส่วนครับ ตัวเรือนกับสายครับ เดี๋ยวเราเอานี้เก็บ ออกไปก่อนนะครับ เอาดูตัวเรือนก่อนครับ มันก็จะมีซีลนี่ครับดึงซีลออก ป๊าบนี่ ซีลด้านนี้ก็มีครับ อันนี้ก็ใช้โหมดถ่ายโหมดภาพยนตร์นะครับของ iPhone สิบสาม นะครับใช้เป็นตัวถ่าย มันจะมีบอกเลยครับนี่ มันบอกตรงไหนเออผมก็ไม่เคยใช้ครับนี่นี่มันจะบอกตรงนี้ครับ อันนี้ บอกตรงตัวนี่ครับ นี่ครับไอ้ตรงนี้ครับเนี่ย สี่สิบห้ามิลซีรีส์เจ็ด นะครับ เมื่อแกะซีลออกก็เปิดดูครับปุ๊บ ออกตัวนะครับผมก็ไม่เคยไม่เคยใช้นะครับไม่รู้ข้างในมีอะไรบ้าง ก็มีตัวเรือนก่อนครับตัวเรือน ตัวเรือนเนี่ย ห่อมาดีครับ อ๋อแกะ แล้วก็แกะออกมาครับนี่ เป็นรุ่น Nike ครับตัวเรือนจะเป็นสีดำครับ นี่ปุ่มด้านข้าง อ๋อนี่ครับ ถ้ารีวิวไปผมก็ไม่เคยใช้นะครับ เดี๋ยวดูกันครับว่า มีอะไรอีกครับ อันนี้ก็เป็นคู่มือครับ nike มีอะไรเด้งมีอะไรใหม่ๆผมก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวดูที่สายชาร์จกันครับ เขาว่าจะชาร์จเร็วขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับจากรุ่นเก่า นี่วางไว้ก่อน นี่ ใช้ iPhone สิบสามถ่ายนะครับ แบบโหมดภาพยนตร์ อันนี้ก็แกะเหมือนเหมือนกันครับออกแบบมาง่ายๆครับ Apple เป็นกระดาษห่อกันไว้ ต้องออกตัวกันครับผมก็ไม่เคยชาร์จไม่เคยใช้นะครับ แกะไงครับ อ๋อดึงออก ถ้าสายมันก็ เนี่ยครับ ก็ไม่มีมาให้นะครับไอตัวปลั๊กเสียบต้องหาที่เสียบเองครับก็ไม่เป็นไรครับ มันชาร์จไงอันนี้เป็นด้านหลัง อ๋อ ติดกันได้ เราเสียบปลั๊กชาร์จปั๊บ อันนี้ไว้ก่อน หมดแค่นี้ครับในกล่องแรก ตัวเรือนกับสายชาร์จ ต่อไปอันนี้เป็นสายครับสายของ Nike ครับ ก็แกะไง ก็มีซีลครับแต่ผมแกะไปดูรอบนึงอ้าว ดึงออกครับนี่ แกะแกะด้านข้างนี้ครับแกะออกมา แล้วก็จะมีที่ดึงดึงออกมาแฟบ ปั๊บ นี่เป็นว่าแล้วก็แกะออกมานี่เป็นการใช้สาย สายอันนี้ก็มาข้างในครับ สายมีมาให้สองขนาดนะครับสั้นกับยาว ของผมแขนผม น่าจะใหญ่น่าจะใช้สายยาวครับ แล้วตัวเรือนอ๋อตัวเรือนอยู่ไหนเนี่ย คลิปรีวิวง่ายๆครับผมก็ ใส่สายอันไหนเอาไว้ตรงไหนปั๊บ ปั๊บ เราต้องใส่สายไหนไปทางไหนเนี่ย ปึ๊บ เอาต้องใส่ทางนี้ไปทางนี้เนาะ การใส่สายก็ เดี๋ยวผม แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผม ปั๊บต้องใส่ ต้องออกตัวก่อนนะครับผมอ๋อสายด้านนี้ต้องเข้าด้านในนี่ โอ้เอาเปลี่ยนมาถ่ายโหมดธรรมดาครับเพราะเมื่อกี้เป็นโหมดภาพยนตร์มันเลยไม่ชัดครับ มันเลยเป็นเบลอๆไปทั่วเลยครับ เอาเรามาดูครับวิธีการใส่สายก็เอาร่องนี้ใส่ครับ มาเสียบเข้านี่ มันจะมีร่องของมันนะครับเนี่ย แล้วก็ดันเข้าไป ดันเข้าไปครับไม่อย่าไปฝืนมันครับเนี่ยให้มันดังแก๊กได้ยินเสียงแก๊กเมื่อกี้ไหมครับ เข้าแล้วครับเอาโดนปุ่มเปิดอีกเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ต้องเปิดคือเดิม อ่าเราก็เหมือนเดิมข้างๆนี้ก็มีร่องของมันครับใส่มัน ฟังเสียงแก๊กนะครับ นี่เสียงแก๊กแล้วนี่ ก็ถือว่า เข้าแล้วครับ คราวนี้ก็มา เดี๋ยวผมขอเวลาไปทดลองจับคู่ใช้การก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ ถ้าไงฝากติดตามทีมงานพรานหม่อง คะยอ คะแยไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เปิดเครื่องมาก็ เออน่าหนุกดีครับ เดี๋ยวผมก็ไม่เคยใช้ครับ ไม่รู้ใช้ท่าไหน จับคู่กันก่อนครับ ถ้าไงก็ สาเหตุที่ผมซื้อมาก็คือว่า เอาไว้ ติดแมสครับ เลยต้องใช้สแกนหน้า นี่ ได้แล้วครับใส่สายแล้วครับ ยังไม่รู้ใช้ใช้งานยังไม่เป็นครับเดี๋ยวเราผมขอไปศึกษากันครับ เหมือนลิงได้ ได้กบแล้วครับ ลองทดลองใช้ครับเขาบอกว่าการเอาสายออกก็ดึง จิ้มลงไปในนี้ครับ จิ้มลงไปตรงเนี้ย ดันลงไปแล้วก็เลื่อนสายออกเป็นเรื่องนิดหน่อยครับสาย อันนี้เป็นรุ่น Nike นะครับ Apple Watch Series เจ็ด รุ่น Nike สาเหตุที่ใช้ก็คือว่าเอาไว้ติดสแกนหน้าสแกนอะไรก็เหมือนกับ สแกนนิ้วมือครับแต่เรา ผมก็ ขี้เกียจถอดแมสถอดอะไรเพราะ iPhone มัน จำหน้าตัวเองไม่ได้ถ้าเผื่อใส่แมส มันยากครับหลายขั้นตอนต้องสาเหตุหลักๆก็คือนี่ครับเอาไว้ขายลอตเตอรี่ครับนี่แผงข้างหลังนี่ครับ ก็ ถ้าไงก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับขอ ไปทดลองใช้หน่อยครับ ถ้ามีอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็ไม่เคยใช้ ถ้ามีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับ ไว้ขายลอตเตอรี่ออนไลน์ครับหลักๆลูกค้าแชทมาก็ได้ตอบทันควัน ครับไม่มีอะไรครับขอบคุณครับสวัสดีครับทีมงานพรานหม่อง คะยอ คะแยสวัสดีครับ นู่นน่ะโอ้แขนหักครับ
ที่มาหาของ ที่ร่างกมอง
คะยอ คะแย
ดอกแร่